รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วิชาสุขภาวะและศิลปะ ตอนที่สี่ ออกกำลังกายอย่างไรให้สุขภาพดี การออกกำลังกายหมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกายที่มีการวางแผน มีแบบแผน โดยเป็นกิจกรรมที่กระทำซ้ำๆหรือสม่ำเสมอ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเพิ่มหรือคงไว้ซึ่งสมรรถภาพทางกาย ความแข็งแรง และความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย เพราะสามารถเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายและป้องกันโรคได้ เช่น โรคระบบทางเดินหายใจ ทั้งนี้การออกกำลังกายต้องมีความถูกต้องและเหมาะสม และรู้จักหลักในการออกกำลังกาย โดยต้องเลือกให้เหมาะสมกับเพศ วัย สถานที่ และอุปกรณ์ ซึ่งปัจจุบันนิยมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยการเล่นกีฬาโดยมีจุดประสงค์ในการพัฒนาสุขภาพกายและสุขภาพจิต หลักการออกกำลังกายที่ควรทราบ หนึ่ง ความสม่ำเสมอและความถี่ ควรออกกำลังกายอย่างน้อย สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ โดยแต่ละครั้งควรใช้เวลาอย่างน้อย สามสิบ นาที สอง ความหนัก ควรเริ่มจากระดับที่เหมาะสมกับสภาพร่างกาย และค่อยๆเพิ่มความหนักขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป สาม ประเภทของการออกกำลังกาย ควรมีความหลากหลาย เช่น การออกกำลังกายแบบแอโรบิก หรือ Aerobic Exercise เพื่อเสริมสร้างความทนทานของระบบหัวใจและหลอดเลือด และการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ หรือ Strength Training สี่ การอบอุ่นร่างกายและผ่อนคลาย ควรอบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกายเพื่อเตรียมกล้ามเนื้อ และผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายเพื่อลดอาการบาดเจ็บและช่วยให้ร่างกายฟื้นตัว ห้า การดื่มน้ำ ควรดื่มน้ำให้เพียงพอก่อน ระหว่าง และหลังการออกกำลังกาย เพื่อชดเชยน้ำที่สูญเสียไป หก การพักผ่อน การพักผ่อนที่เพียงพอเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมและฟื้นตัว เจ็ด การตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพและมีแรงจูงใจ แปด การปรึกษาแพทย์ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มออกกำลังกาย โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือผู้ที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน ตัวอย่างการออกกำลังกายประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนหลัก คือ หนึ่ง การวอร์มอัพเพื่อเตรียมร่างกาย เช่น การเดินเร็ว การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การหมุนข้อต่อต่างๆ สอง การออกกำลังกายแบบ Aerobic Exercise เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจ เช่น การเดินเร็ว การวิ่ง การปั่นจักรยาน หรือการว่ายน้ำ สาม การฝึกความแข็งแรง Strength Training เช่น การยกน้ำหนัก การใช้เครื่องออกกำลังกาย การวิดพื้น การซิทอัพ สี่ การคูลดาวน์เพื่อคลายกล้ามเนื้อ เช่น การเดินช้าๆ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ รูปแบบการออกกำลังกาย การออกกำลังกาย Exercise หรือ Training มีมากมายหลายรูปแบบ โดยสามารถแบ่งออกตามหลักได้ สาม ประเภท ดังนี้ ประเภทที่ หนึ่ง การออกกำลังกายเพื่อฝึกระบบไหลเวียนโลหิตของร่างกาย หรือ Cardiovascular Training หรือ Cardio หมายถึง การออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่อง ติดต่อกันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง เป็นการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้น ต่ำ ปานกลาง เช่น เดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ และเต้นแอโรบิก โดยในระหว่างนั้นหัวใจจะทำงานหนักขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปยังกล้ามเนื้อส่วนต่างๆที่ออกกำลังกาย ทำให้ร่างกายต้องการออกซิเจนมากขึ้น เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอจะส่งผลให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น หัวใจแข็งแรง ประเภทที่สอง การออกกำลังกายเพื่อฝึกความแข็งแรงของร่างกาย หรือ Strength Training การออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย โดยค่อยๆมีการเพิ่มน้ำหนักหรือแรงต้านขึ้นเป็นลำดับตามระดับความแข็งแรงของร่างกาย การออกกำลังกายแบบนี้จะมีการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อแบบยืดหด เป็นช่วงจังหวะซ้ำๆในช่วงเวลาสั้นๆ พักแล้วทำซ้ำ เช่น การเล่นเวท การยกน้ำหนัก ทำให้ระบบกล้ามเนื้อและกระดูก รวมทั้งเส้นเอ็นต่างๆ มีความแข็งแรง สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประเภทที่สาม การออกกำลังกายเพื่อฝึกความยืดหยุ่นของร่างกาย หรือ flexibility training การออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวของข้อต่างๆของร่างกายในทิศทางและองศา เพื่อให้ข้อต่อแต่ละข้อสามารถเคลื่อนไหวได้เต็มประสิทธิภาพ รวมทั้งมีความยืดหยุ่น ผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ และลดการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อหลังใช้งานหนัก เช่น โยคะ พิลาทิส รำมวยจีน ไทเก๊ก และยิมนาสติก การออกกำลังกายตามหลักฟิต ฟิตคือสูตรลับการออกกำลังกายให้ได้ผลตามเป้าหมาย ซึ่งเป็นสูตรที่นิยมใช้กันมากในระดับสากล โดยคำว่า ฟิต มาจากการนำตัวอักษรภาษาอังกฤษจำนวน สี่ ตัวมารวมเข้าด้วยกัน ประกอบด้วย F I T และ T ซึ่งแต่ละตัวจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป ดังนี้ หนึ่ง F มาจาก frequency หมายถึงความถี่ในการออกกำลังกาย สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ หรือประมาณวันเว้นวัน สอง I มาจาก intensity หมายถึงความหนักในการออกกำลังกายให้อยู่ในระดับที่ร่างกายรับได้ โดยสังเกตจากอาการขณะออกกำลังกาย โดยการออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง เช่น เดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน ส่วนการออกกำลังกายแบบแรงต้าน เช่น ยกน้ำหนัก body weight ควรออกในระดับที่รู้สึกตึงกล้ามเนื้อ โดยไม่ควรกลั้นหายใจขณะออกแรง และควรเพิ่มระดับความท้าทายอย่างค่อยเป็นค่อยไป สาม T มาจาก time หมายถึงระยะเวลาที่ใช้ในการออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง หรือคาร์ดิโอ ในแต่ละครั้งควรออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย สิบ นาทีขึ้นไป ได้จนถึง สามสิบ นาที หรืออาจจะมากกว่านั้นได้ หากมีความชำนาญหรือคุ้นชินแล้ว สี่ T มาจาก type หมายถึงชนิดของการออกกำลังกาย แบ่งเป็น สาม ชนิด ได้แก่ แบบต่อเนื่องหรือคาร์ดิโอ เช่น การเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยาน และการว่ายน้ำ แบบแรงต้าน เช่น การยกน้ำหนัก body weight และแบบการยืดเหยียดกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นส่วนต่างๆ เพื่อความยืดหยุ่น ลดอาการตึงรั้ง และบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ในระดับหนึ่ง ประโยชน์ที่ได้จากการออกกำลังกาย หนึ่ง ทำให้สุขภาพแข็งแรง สอง ในวัยเด็กการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยพัฒนาในเรื่องของการเจริญเติบโต โดยเฉพาะในเรื่องของส่วนสูง สาม ช่วยให้ปอดและหัวใจแข็งแรง สี่ ช่วยให้ความดันโลหิตลดลง ห้า ช่วยป้องกันโรคเบาหวานได้ หก ทำให้เส้นเลือดมีขนาดใหญ่ขึ้น โอกาสถูกอุดตันน้อยลง เจ็ด ลดระดับไขมันในเส้นเลือด แปด ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้น ความคิดแจ่มใส เก้า ลดความเครียดและซึมเศร้าได้ สิบ ทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย สิบเอ็ด ช่วยให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายดีขึ้น สิบสอง ทำให้หลับสนิทและหลับได้นาน สิบสาม ช่วยในการลดน้ำหนัก โดยควรควบคุมอาหารไปด้วย สิบสี่ เมื่อออกกำลังกายติดต่อกันประมาณ ห้าถึงยี่สิบ นาทีขึ้นไป ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยบรรเทาความเจ็บปวด ลดความเครียด และช่วยเพิ่มความสุข วันนี้เราได้เรียนรู้วิธีและประโยชน์ของการออกกำลังกายกันไปแล้ว หวังว่าเด็กๆทุกคนจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของการออกกำลังกายอย่างไรให้ได้สุขภาพที่ดีกันไปแล้ว วันนี้เราจะมีแบบทดสอบมาให้เด็กๆได้ทดลองทำกันนะคะ แต่ละข้อจะมีเวลาให้เด็กๆคิดคำตอบที่ถูกต้อง ยี่สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพควรมีลักษณะอย่างไร กอไก่ การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระตามความรู้สึก ขอไข่ การทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน คอควาย การเคลื่อนไหวร่างกายที่มีการวางแผน เป็นแบบแผน และทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ งองู การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างหนักหน่วงเพียงครั้งคราว คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อคอควายค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายที่มีการวางแผน เป็นแบบแผน และทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ ข้อสอง การออกกำลังกายแบบใดที่เน้นการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลานาน และช่วยพัฒนาระบบไหลเวียนโลหิต กอไก่ Strength Training ขอไข่ Flexibility Training คอควาย Cardiovascular Training งองู Interval Training คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อคอควาย Cardiovascular Training นั่นเองค่ะ ข้อสาม การออกกำลังกายแบบ Strength Training มีจุดประสงค์หลักเพื่อพัฒนาสิ่งใด กอไก่ ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ขอไข่ ความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายต่อเนื่องได้นาน คอควาย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ กระดูก และเส้นเอ็น งองู การเผาผลาญพลังงานและไขมันในร่างกาย คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อคอควาย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ กระดูก และเส้นเอ็น ข้อที่สี่ หลักการฟิตในการออกกำลังกาย ตัวอักษร I หมายถึงข้อใด กอไก่ ความถี่ในการออกกำลังกาย ขอไข่ ความหนักในการออกกำลังกาย คอควาย ระยะเวลาที่ใช้ในการออกกำลังกาย งองู ชนิดของการออกกำลังกาย คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ ความหนักในการออกกำลังกาย ข้อที่ห้า สิ่งสำคัญที่ควรปฏิบัติในการออกกำลังกายเพื่อความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพคือข้อใด กอไก่ กลั้นหายใจขณะออกแรงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ขอไข่ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้ร่างกายกลับสู่สภาวะปกติ คอควาย ออกกำลังกายอย่างหนักทันทีโดยไม่ต้องอบอุ่นร่างกาย งองู ออกกำลังกายจนหมดแรงในทุกครั้งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้ร่างกายกลับสู่สภาวะปกติ ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปกับรายการ Heal Zone พื้นที่การเรียนรู้เพื่อก้าวสู่การมีสุขภาพดีทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ